ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
ด้วยเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ พระเจ้าพระบิดา ขอทรงเปิดตาใจของลูก ขอทรงสอนลูก ให้เห็นความจริงฝ่ายวิญญาณ ไม่ใช่สิ่งของซึ่งตาฝ่ายเนื้อหนังมองเห็น เพื่อลูกจะได้เห็นพระสิริ เห็นความยิ่งใหญ่ และได้เห็นชัยชนะ เมื่อลูกอยู่ฝ่ายพระองค์ อย่าให้สิ่งของใดๆในโลกนี้ที่ไม่ยั่งยืนมาขวางกั้นการมองเห็นสิ่งซึ่งเป็นถาวรนิรันดร์ ขอให้ลูก มีความเชื่อที่หนักแน่นมั่นคง ให้ลูกมีความหวังอยู่เสมอว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง ลูกขอผูกความเชื่อไว้กับความจริงของพระองค์ ลูกเชื่อว่าสิ่งใดที่พระเจ้าตรัส สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นและเกิดผล ลูกเชื่อว่าสิ่งใดที่ลูกทูลขอด้วยความเชื่อ ลูกจะได้รับ อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของซึ่งมองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งสิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่ แต่เห็นแก่สิ่งของซึ่งมองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืน แต่สิ่งสิ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์ หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่ง